สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็พี่ทิพย์ชวนกินข้าวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ อันนี้นะคะ อาหารเหนือนะคะ เขาเรียกว่ายำผักเฮือกนะคะยำผักเฮือก เอ่อเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ทางเหนือเขาเอามายำกินกันเนาะ ที่ที่ซื้อมานะคะ อันนี้สามสิบบาทนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ เขาจะใส่ทั้งงาใส่แล้วเดี๋ยวจะให้ ขอข้อมูลให้เนาะใต้คลิปนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะไปถ่ายต้นให้ดู มากินด้วยกันค่ะ มีแค่หมู มันไม่ใช่หมูนะคะไม่ได้แกะ แกะแล้วแต่ไม่ได้เอาออกเพราะว่า เดี๋ยวมันจะ ไม่กรอบนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ผักชนิดนี้ก็จะมีช่วงหน้านี้นะคะ ช่วง หน้าหนาวนะคะไป ช่วงหน้าหนาวมาจนถึงฤดูเอต้นฤดูใบไม้ผลินะเอง ต้นฤดูแล้งนะไม่ใช่ใบไม้ผลิ พูดผิดพูดถูกนะ ถ้าแม่ยำจะอร่อยมาก วันนี้พอกินได้ รสชาติ ไม่จัดนะ เขาจะต้องใส่ อะไรนะหมูสามชั้นเจียวอ่ะมันถึงจะหอมจะอร่อย ไม่ไม่มี ก็เขาใส่พริกลูกโดดมาพริกไม่เผ็ดนะคะ เพราะทำจำนวนมากมันก็เลย เป็นอย่างนี้เนาะ มาทานดูกันจ้าน่ากลัวจะไม่หมดนะคะต้องไปกินรอบสองนะคะเพื่อนๆ นี่พี่จะขาย คลิปสั้นๆนะคะ มันอ่อนเครื่องปรุงนะคะ ขาขาน้อยไป ที่บ้านทำจะแห้งกว่านี้แล้วก็อร่อย อันนี้มันยังแฉะๆอยู่ รสชาติพอกินได้ แต่แค่หมูอร่อยนะ แค่หมูถุงละสามสิบบาท โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบได้เพียงเท่านี้เนาะ ไปกินต่อเหมือนกัน แล้วก็พบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญจ้า สวัสดีค่ะ